สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Tiger ink world นะครับ จะมาสาธิตวิธีการต่อ Wi-Fi นะครับ กับเครื่อง Brother นะครับ DCP ที สี่ สอง ศูนย์ ดับเบิลยู ที่ใช้ปริ้น Wi-Fi Direct กับมือถือนะครับ วิธีการก็คือ อันดับแรกเราก็เข้าไปดาวน์โหลดโปรแกรมก่อนนะครับ แอปก่อนก็คือแอปตัวนี้นะครับแอป Brother นะครับเนี่ยหน้าตา ก็คือเข้าไปดาวน์โหลดมามาเก็บไว้ในมือถือก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะฮะก็ที่ตัวเครื่องนะครับ ให้เรากดปุ่ม Wi-Fi นะครับ กดค้างนะครับ จนมีไฟกระพริบอ่าแล้วก็ปล่อย เสร็จแล้วไปที่มือถือครับ ไปที่ Setting นะฮะ Setting เสร็จก็ไปที่ Wi-Fi นะครับอันนี้ไปเลือก มันก็จะมีชื่อของปรินเตอร์ขึ้นมานะครับ อ่า นี่ครับ DCP ที สี่ สอง ศูนย์ นะครับ แล้วก็เลือก Wi-Fi ตัวนี้ อ่า ให้เชื่อมต่อ เชื่อมต่อเสร็จนะครับ ไปที่แอป นะครับ เสร็จแล้วไปที่
ไม่หาย
นี่ครับ มันจะขึ้นชื่อตัวปรินเตอร์ขึ้นมาครับ กดติดตั้งครับ
หนึ่งห้า
ช่วงนี้ก็จะมีการค้นหาปรินเตอร์อยู่นะครับ อ่า พอเจอแล้วก็ออกจากตัวนี้ครับ อ่า ไปที่หน้าแรกพิมพ์เลือกภาพถ่าย พิมพ์เอกสารก็ได้นะครับ เลือกทั้งเอกสารทั้งรูปภาพได้หมด อ่า เลือกรูปภาพ
มันคืออะไรที่แกะนะ
อันนี้สามารถตั้งค่าได้นะครับ เป็นกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษ สี่คูณหก สามารถตั้งค่าได้ ความละเอียดตั้งค่าได้นะครับ ธรรมดาหรือสูง สีขาวดำสำเนาเท่าไหร่นะครับ พิมพ์ไร้ขอบสามารถตั้งได้นะครับ เสร็จแล้วก็สั่งพิมพ์ครับ แค่นี้ครับ คือระบบนี้ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้ตัวปรินเตอร์นะครับ เป็นตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi ออกมาครับ เสร็จแล้วมือถือก็จับสัญญาณ อ่า อันนี้ก็เรียบร้อยครับ โอเค อันนี้เอกสารก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็คือเข้าไปหน้าแรกเอกสารตรงนี้ เรามีเอกสารที่เราเป็น พี ดี เอฟ หรืออะไรพวกนี้นะครับ นี่ครับ ก็คือสามารถที่จะสั่งพิมพ์ได้เหมือนกันนะครับ งานที่เป็นเอกสารนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองใช้งานดู